เบิ่งโลดพี่น้อง หลังจากเฮ็ดงานแล้วแล้วออกมาเมิดสภาพ ผู้ใดกับผู้ใดเถาะ เว้าคักๆโลด ว่าหมู่ว่าพวกก็ยืมเงินกันเด้อ มื้อนี้รู้สึกว่าข้อยสิไปร่อแร่แล้วนะ โอ้ย สูนให้ขนมก็สูน สูนให้เครื่องก็สูน โพดพอนะ
Life in Belgium.
หมู่พวกก็อยากทักทาย ล่ะทุกคนค่ะ เหตุการณ์เหตุงาน นี่คือ area สำหรับเฮ็ดงานทุกคนออกมาแล้วนี่ ฮ้ายกว่าอันเจอ เพิ่นอิหยังก็แดร็กคูล่าค่ะ เจอแสงแล้วตานี่ต้องยีไว้ เฮ้ย งานน่ะหลายโพดทุกคน แต่ว่าพนักงานบ่พอนะคะ ผู้ใดสนใจแวะเข้ามาโลด แต่ว่าต้องติดต่อเองเด้ เพราะว่าเส้นกับเอ็นบ่มีให้แล้วนะคะทุกคน <laughs> ผู้ใดมีเส้นกับเอ็นออกมา ลองเข้าเบิ่งเอา ใช้ความสามารถของเจ้าของนะคะ จักสิตูดอีหยังโพดพอ ถ้าเป็นคนเป็นโรคหัวใจเสียเบิดต้นทุกคน เงือดหลาย หมู่พวกก็ดี ไปละ ไปต่อ พ้อกันใหม่ค่ะทุกคน บ่ไหวแล้ว กลับเฮือนแล้วนะคะ มาพ้อกันคลิปหน้า ทักทายซะก่อน โอ้ย เมื่อยหลาย